สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูเหรียญปัดตาลหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับปี 2486 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด2บล็อกนะผมจะแยกให้ง่ายๆครับถ้าเป็นบล็อกมรณะจะมีคำว่ามรณะเขียนเลยนะครับตรงด้านหน้านี่ครับเดี๋ยวให้ทีมงาน insert ขึ้นนะตรงด้านหน้าพศนี้ครับถ้าเป็นแบบนั้นจะถูกนะครับเป็นเหรียญที่ไม่ทันพ่อคงขายได้ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 แต่ถ้าเป็นอย่างนี้สวยๆเหรียญหนึ่งหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญสภาพใช้หน่อยนะครับเหรียญหลวงพ่อคงครับอันดับแรกเราหยิบเหรียญมาเราสังเกตครับหูบริเวณขวามือเราครับจะมีขีดขึ้นไปคมๆนะครับตรงนี้นี่ครับเป็นขีดขึ้นไปคมๆครับ1เส้นครับ1เส้นครับคมๆแล้วหลังจากนั้นครับตรงใต้ตาเราจะเห็นเป็นเส้นซ้อนนะครับใต้ตาคมๆเลยนะครับนะเส้นซ้อนขีดตรงใต้ตาคมๆเปลือกตาบนนะครับจะคมมากตรงนี้ก็มีครับลองกลับหัวเหรียญดูนะครับนะแล้วนะครับนะตรงคำว่านะครับหลวงพ่อคงครับจะมีขีดออกตรงงองูครับขีดตรงงองูออกมาคมๆครับนะครับนะขีดออกมาคมๆตรงงองูครับเห็นไหมถ้าเรากลับหัวเราจะเห็นนะครับหน้าวอแหวนครับเนี่ยเห็นไหมขีดแล้วจากนั้นครับจุดที่สำคัญเลยนะ1จุดนะครับจะมีเส้นซ้อนอยู่ตรงสังกติตรงนี้นี่ครับเส้นซ้อนตรงแนวสังกติยาวๆที่ลาดขึ้นมานี่ครับซ้อนขึ้นมานะครับนะเห็นไหมเส้นซ้อนขึ้นมาครับนิดนึงครับคมๆนะครับนะจากนั้นครับเราพลิกด้านหลังมาครับเราจะเห็นนะครับเหรียญนะครับด้านหลังนะจะเป็นแอ่งกระทะลงไปเลยก็คือเหมือนตรงกลางเนี่ยเป็นเหมือนกระทะถ้าเรามีเหรียญจริงเราลองหยิบดูนะครับเราจะเห็นนะครับว่าตรงกลางเนี่ยมันจะยุบยุบลงไปส่วนด้านหน้าก็จะบวมเห็นไหมตรงขอบเนี่ยจะบวมๆตรงกลางก็จะนูนขึ้นมานูนขึ้นมากว่าขอบนะขอบนี่จะต่ำจากนั้นครับปีพศครับ2486นะครับเราจะเห็นนะครับเส้นแตกวิ่งในเลข4ครับแล้วจากนั้นครับตามปีกครับจะมีรอยปลิ้นรอยปลิ้นตามขอบเนี่ยเห็นไหมรอยปลิ้นรอยซ้อนตรงนี้ครับแล้วนะครับเราสังเกตดูนะครับตรงยันตรงกลางครับจะมีขีดอยู่ใต้นี่ครับคมๆครับเห็นไหมซ้อนตรงใต้นี่คมๆ1เส้นครับนะครับเหรียญก็จะเป็นตัดแบบโบราณนะครับนะตัดแบบทั่วไปข้างปั๊มตัดครับเราก็ยังเห็นรอยตัดไม่ขาดครับเห็นไหมตัดมาครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกไปเนี่ยครึ่งเดียวแล้วก็ฉีกไปเหรียญใช้มาหน่อยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับใครมีสวยๆนะครับดำๆนะครับยินดีรับเช่าหลายๆหมื่นนะครับนะถึงหลักแสนเลยนะครับนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ